ผู้เจ้าบอกในสังสารวัตรที่ยาวไกลเนี่ยน้ำตาที่เธอเคยร้องไห้เนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เลือดที่เคยไหลออกจากคอเธอเพราะเธอเคยถูกตัดคอก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เธอเคยถูกตัดคอเพราะอะไรเพราะเธอเคยเกิดเป็นแพะแกะไก่สุกรช้างโคมาลานะเราเคยเกิดมาหมดแล้วเธอเคยเกิดเป็นพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายเป็นพ่อเป็นแม่ ผู้หญิงผู้ชายเคยเกิดมาหมดถ้าเธอเคยเห็นคนร่ำรวยเนี่ยก็ไม่ต้องไปอิจฉาเลยเพราะเธอก็เคยรวยมาแล้วตลอดการยาวนานเคยเห็นคนพิการคนยากจนก็ไม่ต้องสงสัยเธอก็เคยจนมาแล้วตลอดการยาวนานเคยพิการมาแล้วตลอดการยาวนานเช่นกันไม่ใช่พิการคราวเดียวพิการหลายรอบเป็นเดรัจฉานก็หลายรอบเป็นหญิงก็หลายรอบเป็นชายก็หลายรอบ บางคนผู้หญิงก็บอกแม้อยากเป็นผู้ชายจะได้บวชเป็นมาแล้วหลายรอบก็ไม่ได้บวชเห็นไหม <c oughs> วันนั้นไม่ต้องไปไปกังวลในเรื่องนั้นเพราะการบรรลุธรรมเนี่ยไม่ได้ขวางกั้นในความเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายขอให้เป็นมนุษย์สนใจธรรมะมีความเพียรมีศรัทธาวิริยสติสมาธิปัญญาได้มรรคผลนิพพานเหมือนกันนะผู้หญิงไม่ได้ขวางกาั้น การเป็นพระละหาันความเป็นผู้หญิงเนี่ยความเป็นผู้ชายก็ไม่ได้ขวางกันตัวอนันตริกรรมต่างหากที่ขวางกัน้นถ้าโยมไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระละหาันทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยกจะขวางกั้นมรรคผลนิพพานในชาตินั้นๆนะแต่ชาติต่อๆไปก็ได้อีกเหมือนกันแก้ได้ก็เลยไม่มีคนเลวถาวรนะคนที่เลว ชดใช้กรรมแล้วก็ขึ้นมาดีได้ถ้าเรามีวิริยะความเพียรอุตสาหะในกุศลธรรมทั้งหลายเราสามารถที่จะบรรลุธรรมได้เสมอกันหมดนะนั้นโอกาสในความเป็นมนุษย์เนี่ยเกิดยากมากความยากในการได้มาเป็นมนุษย์เนี่ยผู้เจ้าบอกว่าเปรียบเหมือนโลกใบนี้ทั้งใบความใหญ่ของโลก และมีน้ำท่วมถึงกันหมดมีบุตคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงในน้ำนั้นลมก็พัดแอกไม้ไผ่ไปเหนือใต้ออกตกในน้ำมีเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งผู้เจ้าบอกว่าเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่มาหายใจทีเนี่ยจะเจอแอกไม้ไผ่อันนี้แล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวสาวกบอกยากมากไอจะเจอก็ยากแล้ว พืนโลกทั้งใบน้ําท่วมหมดยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไอเต่าก็ตัวกระจิ๊ดหนึ่งไอไม้ไผ่ก็ถูกลมพัดไปเหนือใต้ออกตกผู้เจ้าบอกนี่แหละความยากสามอย่างความยากที่เธอจะได้อัตภาพเป็นมนุษย์ความยากที่จะได้มาเป็นอรหันตสมาสัมพุทธเจ้าความยากในการที่ศาสนาจะแผ่ภัยสารไปทั่วโลกยากมากผู้เจ้าจึงเตือนว่าขนาดนี้เธอได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว ให้เธอเนี่ยไม่ประมาทพึงกระทําโยคะกรรมเพื่อให้รู้ว่านี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี้คือความดับทุกข์นี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังนี้เถิด